ชีวิตหรือก,การต่อสู้ให้เรียนรู้ได้ใจตา้งมันเส้นทางไายกันนายช่างมันคนช่างฝันเท่านั้นทำได้ฉันคือหนึ่งคนที่ทนฝันฝ่าพลังสัตว์ฝา,าคือสิ่งดีได้มาเท่ากันเหมือนกันทุกทีเพียงใจที่มี มันคงเข้าไว้พอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายหลรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนะถูกแลว้วอย่าฟันค,ค้างคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแน ฟันฝ่าพลังสัตว์ฝาติสิ่งดีได้มาเท่ากันเหมือนกันทุกทีเพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ขอเพียงแค่ สนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว ให go. oh, <my> like ้มันโค้งโค้งให้พอที่จะฟันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายผมบ้านหน่อย สวัสดีครับพวกเราเจ้าแจ็คแจ็คขีดเอ็นซีบล็อกสปอรตตมสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับผมเด็กชายนัทช่างหลิชั้นม .3 ทแปดได้ที่สามแปดโรงเรียนอนันตเจรยครับผมเด็ชายนักบริการสารชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามแได้ที่หนครับแล้กับผมนะครับเด็กชายธนโสดีขั้นดีนันครับว .3 ทศแปดที่ยี่สิบเจ็ดครับ ไนก็ขอเชิญชวนน้งองทุกคนนะครับเข้ามาชมบล็อกของเรา,าครับขอบคุณครับ